สามารถเว้นได้สักถ้าฝนตกเว้นได้3 วัน 4 วันเว้นได้เลย มะม่วงแฉะไม่ดี
อ๋อก็คือว่า เหมือนกับเว้นได้หลายวัน
คุณเว้นได้หลายวันเลยมะม่วงนี่สำหรับคนที่เกียจปลูก
อืม
เว้นได้หลายวันเลย
ขี้เกียจรดน้ำขี้เกียจอะไร
ใช่เหมาะกับคนที่ขี้เกียจปลูกขี้เกียจดูแล
อ๋อ เหมาะกับผมพอดีเลย
มะม่วงใหญ่นะโชคดีคุณนภัสปลูกมะม่วงใหญ่
เหมาะกับผมพอดีเลย
คุณนภัสบอกว่าเหมาะกับผมไว้
ผมขี้เกียจเลย
พอถ้ามะม่วงเล็กมะม่วงเล็กก็ต้องดูแลค่ะแต่พอดีของคุณนภัสต้นใหญ่
แต่มะม่วงใหญ่คือคุณซื้อความสะดวกแล้ว
เพราะว่า
มะม่วงเล็กยังต้องดูแล
รากแข็งแรงค่ะ
รดน้ำมันยุบเราไม่รู้ พอนี้มันยุบแล้วเราจะปักไม้ถูก เอาไม้มา เนี่ยเอาน้ำก่อนยังไม่ต้องอะไรกับเขาเดี๋ยวพอผ่านไปแล้วนะคะพอเขาแตกใบอันนี้ค่อยลงฮอร์โมนได้ฮอร์โมนอาจจะเป็นปุ๋ยชีวภาพอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยไม่ต้องไปยุ่งเขานะคะให้น้ำอย่างเดียวก่อนเพราะว่าให้รากเขาเกาะดินก่อน
อ๋อ
คนพอร่องทองเนี่ยพอเวลาสุกเนี่ยมันจะสีทอง
ดูไม่ออกว่ามันสุกแล้ว
เนี่ย อันนี้ไม่ได้ขายของเพราะว่าไม่มีต้น คนไม่นิยมเราก็ไม่ทำ
อ๋อ ครับ
ถ้าติดใจจะเอาเม็ดลงไปปลูก
ได้คุณต้อง
อ๋อได้ค่ะ
เม็ดเนี่ยเม็ด
ปลูกเม็ดช้าหน่อย
เม็ดครับ
แต่คุณต้องปลูกเม็ดก็ไม่มีแล้วไม่มีขายเลยที่บอกให้ในตลาดมีแต่ร่องทอง
หายาก
หายากแต่มันกินอร่อย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกก็คือดมกลิ่นเอา
ใช่กลิ่นจะฟลุ้งเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะน่วมๆสุกมากลิ่นมันจะหอม อกร่องทองอกร่องบ้านแพ้วอกร่องขาวชนิดเดียวกันถ้าสามเนี่ยคุณไปซื้อเนี่ยก็คืออันเดียวกัน
เขาเรียกคนละชื่อแต่
ชื่อที่คนละชื่อแต่อันเดียวกันพอมันไปอยู่ดำเนินเรียกอกร่องดำเนิน
อ๋อ
แต่ตัวเดียวกันเลยค่ะ
แล้วแต่ว่าไปอยู่ที่ไหน
ใช่
แล้วพอเปลี่ยน
ก็เลยต้องเอาออก
ก็เอาออก แล้วก็เป็นลำดวน
ลำดวนของพวก นี่จะเอาออกไหมคะ
โอเค
อันนี้คงไม่เอา
ไม่เอา
เพราะปลวกไม่กิน
ถ้าผมไม่กิน
ลุงแนะนำเลยสิถ้ามีปลวกทำไงคะ
ถามว่าตอนนี้จะเอาออกไหมคะ
มะม่วง แล้วคุณนภัสจะได้ดูแลเผื่อว่าแต่มันถึงมีปลวก
คุณต้องไม่รู้คุณห้ามเอาออกคุณนภัสไม่ออกหรอกเพราะว่ารักอะไรนะ
แรด
แรดบางค้า
และบางครั้ง
คุณนภัสถามว่าบางคุณนภัสถามว่าบางคา
คุณนภัสย้ำเลยอะแรดบางค้า
ก็คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกัน ก็คงจะมีแต่เธอเท่านั้น ก็เธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่เต็ม